สิทธิพุทธังกิจจังมะมะ ผู้คนไหลมาณชาลีติ สิทธิธัมมังกิจจังมะมะ ข้าวของไหลมาณชาลีติ สิทธิสังฆังกิจจังมะมะ เงินทองไหลมาณชาลีติ สีวลีจะมหาลาภังพระวันตุเม
ให้ภาวนาบทสวดนี้ทุกเช้าค่ำชีวิตจะสำเร็จสมหวังอย่างรวดเร็ว โกรธแค้นกันมาตั้งแต่ชาติปางไหน เจ้ากรรมนายเวรจะอโหสิกรรมให้ ชีวิตจะพลิกผันจากร้ายกลายเป็นดี เป็นพระคาถาที่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานที่ท่านภาวนาทุกเช้าก่อนออกบิณฑบาตและแผ่เมตตาไปยังสัตว์โลก พระคาถาบทนี้มีอานุภาพสูงส่งว่าเป็นของพระพุทธเจ้าและสืบต่อกันมาถึงปัจจุบันนี้ ตั้งนะโมสามจบแล้วสวดพระคาถาว่า พุทโธกัมมัฏฐาโม กัมมจุติ สัมพุทโธ กรรมใดๆ ก็ขอให้อโหสิกรรมต่อกัน ด้วยอำนาจของพระสัมพุทโธ ชีวิตรุ่งโรจน์รวดเร็ว เจ้ากรรมนายเวรอโหสิกรรมให้ สาธุ สาธุ สาธุ